เพื่อก้าวเข้าสู่ 900,000 Subscriber shygal บันนี่มีกิจกรรม คอมเมนต์ความในใจว่าทำไมถึงชอบคลิปนั้นๆ เพื่อลุ้นรับมือถือ vivo Y11 จำนวนเดือนละ 1 เครื่อง เพียงแค่น้องๆ คอมเมนต์ว่าทำไมถึงชอบคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Mind&Nat อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ ตอนรอช่อง Mind&Nat มีขายเสื้อ shygal บันนี่ด้วยนะ
มายแอนนัท
โอ้นี่ชายเกิลอยู่ที่ไหนเนี่ย เอ๊ะโดนดูดมาแบบนี้ แต่ว่าไม่ได้มาที่เขาวงกตเดิม ท้องฟ้าก็สีแปลกไป เฮ้ยอยู่ที่ไหนกันเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ไม่มีประตูมิติด้วยน่ะ เอ๊ะปกติตรงนี้ต้องมีประตูมิตินี่นา ชายเกิลอยู่ที่ไหนกัน ตรงนี้มันดูเป็นกำแพงเก่าๆ กำแพงโบราณ อยู่ที่ไหนกันเนี่ย อย่าบอกนะว่าเขาวงกตใหม่น่ะ เขาวงกตแบบนี้จะมีตัวอะไรออกมาไหมน่ะ แต่ที่แน่ๆชายก็ว่ามันต้องมีแน่นอนเลย อันนี้มันดูเป็น เขาวงกตที่มี ตึก หอปราการ แบบว่ายังกะในหนังเลยน่ะ โอ้ ชายก็ขอลองไปสำรวจดูหน่อยสิ และตรงนี้ก็มีต้นไม้ แน่นอนเลยมันต้องเป็นเขาวงกตชายก็จะต้องไปที่หอปราการตรงนั้นให้ได้เพื่อที่จะได้ดูว่ามีตัวอะไรหรือเปล่า แต่ว่าระหว่างนี้หวังว่าจะไม่มีตัวอะไรตกลงมานะ ถ้ามีก็ให้เป็นบันนี่ละกัน ไปทางไหนดีนะ ไปทางอิฐแบบนี้ หรือว่าไปทางต้นไม้แบบนี้ ทุกคนช่วยชิคก็เลือกหน่อยสิว่าจะไปทางซ้ายทางอิฐหรือว่าทางขวาทางต้นไม้น่ะ ถ้าไปทางอิฐ ชิคก็อาจจะเจอ หอปราการไวขึ้น ถ้าไปทางต้นไม้ชิคก็ แอบดูกว้างอยู่นะชิคก็อาจจะหลงนะชิคก็ขอไปทางอิฐทางนี้ละกันนะ เพิบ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  โอ้ อิฐมีแค่นิดเดียวมันเป็นตัวหลอกอ๋อหรือว่าไปช่องนี้ไปชิคก็ว่าชิคก็จะเดินตามทางอิฐนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงหอปราการเอาเถอะ ยืยอะไรมันจะง่ายดายขนาดนี้ นี่ชายก็มาถึงประตู เอ๊ะประตูนี้เปิดได้หรือเปล่าป๊อกป๊อกป๊อกเฮ้ยเฮ้ยเจ้าชายก็เคาะมันไปเรื่อยๆเย้ โอ้ เย้ชายก็จะถึงหอปราการแล้วทุกคน ใครจะไปคิดว่า แมปนี้มันจะง่ายขนาดนี้ตัวอะไรก็ไม่ออกมาเหมือนกัน เอ๊ะหอปราการชั้นนอก อันนี้ต้องเข้าหอปราการชั้นใน เราต้องทะลวงทำลายประตู นี่นี่นี่ขออีกที โอเค เราถึงตัวหอปราการแล้ว เราต้องขึ้นไปข้างบน วิธีการเปิดประตูของชายเกิลก็เหมือนเดิมนะ อาจจะ รอบนี้ไม่ต้องเคาะ รอบนี้เปิดได้ <laughs> ประตูเกือบพังแล้วไง ในนี้มันเป็น หอปราการเอาไว้ดูข้าศึกหรือยังไง โอ้มันต้องเป็นปราการข้าศึกแน่ๆ โอ้ จะว่าไปที่นี่ก็ ง่ายเหมือนกันนั้นเนี่ยใครจะไปคิดว่าเขาวงกตนี้ง่ายขนาดนี้ เอ๊ะ ตรงนั้นมีอะไรอยู่น่ะ บันนี่ค้างบันนี่เป็นอะไรอย่าบอกนะว่าโดนพลังงานอะไรดูดไว้เฮ้ย
ไง อาวายีดีระบากูอะเดี๋ยว
เฮ้ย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 
เฮ้ยวันที่อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยนี่มันหอคอย เขาวงกตนี่มันต้องมีตัวอะไรออกมาจัดการบันนี่แน่นอนเลยนะ
บันนี่เธอเห็นฉันหรือเปล่า
เดี๋ยวเสียงเกิลเสียงชายเกิลเสียงชายเกิล
ฉันได้เดินมาถึงหอคอยยังปราการตรงนี้แล้วนะ
อะไรนะ
ฉันอยู่ที่หอคอยปราการ
อยู่ที่ปากลา
ไม่ใช่ปลาร้า
อะไรเนาะไม่ได้เลย เดินไปหาชายเกิลดีกว่า
โอ้บันนี่เธอเดินดีๆนะระวังหลงในพงหญ้าน่ะ
ทางตันแฮะ เดินทางนี้
เธอต้องเลือกให้ถูกว่าเธอจะเดินมาทางไหนถ้าเธอเลือกถูกเท่านั้นแหละทุกอย่างมันจะง่ายดายไปหมด
น่าจะเลือกไม่ถูกแล้วนะชายเกิลตายแล้ว
ฮ่าฮ่าเลือกไม่ถูกเธอก็จะโดนวนหน่อยงั้นเดี๋ยวฉันช่วยใบเธอเองเพราะฉันอยู่ข้างบนนี้แล้ว
กระโดด กระโดด
กระโดดขึ้นมายังสันกำแพงเลย
กระโดด กระโดดไม่เห็นมีทางเข้าเลยชายเกิล
มันมีประตูชั้นนอกกับชั้นในนะบันนี่ เธอต้องรีบเข้ามามันจะต้องผ่านประตูชั้นนอกเข้ามาก่อน ถ้าเธอเข้าประตูชั้นนอกไม่ได้
โอ้มันง่ายดายมากมันนี่เห็นแล้ว
ถ้าเธอเข้าประตูชั้นนอกไม่ได้เธอก็จะถูกขังอยู่ตรงนั้น
ไม่มีทางที่จะโดนขังหรอกเพราะบันนี่เก่ง
ฮ่าฮ่านี่เธอเจอแล้ว
นี่ถึงแล้วประตู
เข้ามาเข้ามาเข้ามาจากชั้นนอกเสร็จแล้วเธอก็จะเจอชั้นใน
โอ้ชั้นในที่เขาไว้ใส่อะนะ
คนละชั้นนะนั่นเก่งในชั้นใน
เย้บันนี่ถึงแล้ว ว้า
เว้ย รู้สึกว่ามีพลังงานบางอย่างนะ
เอวิส
บันนี่เธอไปได้ไม้กายสิทธิ์มาจากไหนน่ะ
เอวิส เอวิสก็ในหอคอยที่มีไม้กายสิทธิ์ซ่อนอยู่นะบันนี่ไปเจอมาน่ะนี่บันนี่เสกนกเต็มไปหมดเลยนี่
เอ๊ะว่าแต่ก่อนหน้านี้เราโดนพลังงานอะไรนะตอนเธอเข้ามาเธอเห็นอะไรหรือเปล่า
บันนี่เห็นเหมือนจะเป็นพ่อมดนะ
โอ้อย่าบอกนะว่ารอบนี้เรามาโผล่ที่แมปเวทมนต์น่ะ
เป็นไปได้นะ
โอ้แต่ว่าฉันอยากได้เอ้ย
ว้าว เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ย
เอามันมีพลังงานบางอย่างแสงวาบสีชมพูน่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
บันนี่ ฉันว่านะการที่เราจะต่อกรกับพ่อมดได้ถ้ามันเป็นแบบว่าตัวนั้นเป็นพ่อมดจริงๆเราก็ต้องมีไม้กายสิทธิ์
ใช่นี่บันนี่กำลังโจมตีอยู่
เย้ยเย้ยเย้ย
โอ้ย
สงสัยเราต้องฝึกกันอีกเยอะนะแสดงว่าตรงแถวนั้น ข้างบนนั้นต้องมีพ่อมดอยู่แน่ๆเลยนะ
จะฟ้าบันนี่ก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
เราต้องฝึกฝน ฝึกที่จะเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์
ชายเกิลดูนะบันนี่จะฝึก ลูมอส คาถาบันนี่เรืองแสงไหม ไม่เรืองแสงเหรอ อวาดาเคดาบรา
มันคืออะไรนะจะเกิดเฮ้ย
อาบราบรา
มีมนต์ที่แรงกว่านี้ไหมเหรอ
บัมบาโด
เย้ยฉันว่าดีพอจะได้อยู่นะ
ได้ไหม แล้วว่าแอคพันโซ
เย้ยอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
ได้หมดแล้ววันดิบิเลียส
เย้ย
ไม่ได้ อินเซนโย ก็ไม่ได้สตัปปิฟาย ไม่ได้เฮ ฟูมอส
เย้ย
ไปเร็วไชเกิล เราใช้ช่วงโกลาหลนี่แหละนี่แน่
เอ้ยโอ้มองไม่เห็นอะไรเลย
มันก็มองเราไม่เห็นเร็วมันเป็นม่านหมอกไชเกิลไปเร็วเร็วเร็ว
โอ้มันเป็นม่านอ่ะโอ้ปกติก็เดินยากอยู่แล้วในเขาวงก็เจอ ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลยเราจะไปถึงหอคอยได้ยังไงกัน
นั่นสิ Legimens Stupify ไม่ได้เลย เจอทางเข้าแล้วชายเกิลเร็วเร็วเร็ว
แล้วใช่แล้วเจอทางเข้า
ฉันจะใช้เวทมนต์ที่แรงที่สุดจัดการมันดราก้อนเนอร์
ไปเลยเฮ้ยมันเป็นการขู่
นี่แน่ นี่ ทำให้มันสับสนก่อนแล้วเราก็ขึ้นไปจัดการเร็วเร็วเร็วชายเกิล
เอ๊ะ เอ๊ะ ถ้าเข้าไปละ
ไม้คทาชายเกิลอยู่ไหนเอาออกมาสิ
คิดว่าน่าจะอยู่ในหอคอยนะขอไปเก็บในหอคอยก่อน
มา โอ้โหมันฆ่านกเราตายหมดเลยนะชายเกิล
ฉันว่าก็ว่าฉันก็จะอยู่แถวนี้
คนน่าจะอยู่ใต้บันไดตรงนี้แหละ
เอ้ยฉันก็ได้มาแล้วโอ้ถือว่าพลังงานมันสูงมาก
ฉันว่าเธอช่วยอะไรฉันไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยวฉันจะไปเก็บมันมาใหม่นะ บันนี่รอบนี้ใช้ก็ใช้ได้แล้วรอบ
มา
แรกมันอาจจะแบบว่าพลังงานมันล้นล้นมากเกินไปน่ะ
โอ้บันนี่เห็นแล้วมันอยู่ตรงนั้น
เฮ้ย ฉันก็เห็นแล้ว
Black Hole
ยา
ดูดมันเข้าไปเลย
บันนี่เธอดูดผิดหรือเปล่า ฉันว่าเธอน่าจะดูดผิดนะ
ไม่ผิดนะฉันก็มันก็ตายนะโอ้บันนี่ดูมันหายไปแล้วฉันก็ขึ้นมาเร็วเร็วเร็วเอ้ยจ้า
เย้ ในที่สุด เราก็จัดการพ่อมดในนี้ได้
เอ๊ะ
เอ้า
แต่เหมือนมันจะไปเกิดใหม่นะว้า
เย้
มันเสกบันนี่เป็นไก่นะชายเกิลบันนี่ตายด้วยเลย
จะกลายเป็นไก่
มันทำอะไรไม่ได้แฮะ โอ้ my god ชายเกิลมันอยู่กับเราแล้ว
นั่นน่ะสิพ่อมด skibidi อย่างนี้ฉันก็ว่านะเวทมนต์เรา
อ้าว
ไม่น่าทำอะไรมันได้
ชายเกิลจะทำอะไรเมื่อกี้
เอ๊ะ เอ
เอ๊ะมันกระเด็นไปไหนอะ
ฉันแค่ยิงลงไปแต่ว่าฉันยังไม่เห็นว่ามันตายนะแต่ว่าเอ๊ะมันหายไปไหน
ทำไมนี่ลงงงอะ
เอ๊ะ
นู่นไปอยู่ตรงนู้นชายเกิล
เย้ยมันเด้ง ชายเกิลจัดการมันได้เหรอเนี่ยเฮ้ยกันนี่แต่ว่ามันก็ไม่ตายอยู่ดีนะ เย้ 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 อย่าบอกนะว่าจะระเบิดตัวเองนะบัดนี้
บันนี่เสกผิดนะ
โอ้เธอเสกอะไรออกมาเหรอ
นิวเคลียร์
<laughs> ตายหมดจ้า